มาแล้วนะครับ
ล่าสุดเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะลอยไปตรงไหนนี่เหรอ
เอาถอยลุงถอย
ตอนนี้ลุงก็ เอารถมาหน้าบ้านแล้วนะครับเกือบไม่รู้นะครับเกือบไม่รู้
เกือบนะครับเกือบนะครับ
อ่าระหว่างรอครับ
<laughs>
ใส่มาแล้วนะครับ
ไอ้ที่รอนี่ไม่ใช่รอลุ้นครับ
รอดูนะครับนี่
เทน้ำเทน้ำลุงเทน้ำ
ไม่ได้กลัวอะไรครับกลัวได้เล่นตมครับ นี่นะครับก็
เทน้ำออกครับกระบะน้ำขังน้ำขัง
เดียวนะครับ
อ้าว ยังอ่ะ
จะไปแล้วมาเทน้ำก่อนเฉย
ไอ้ตั้งลำตั้งลำ
ไม่ต้องถอยมารับป้าดิ
นี่ร่มมีร่มครับ
อ่าลุงเล่นอะไร
อืมเอา
ว่าให้ว่าให้ว่าให้อ๋อ
โอ้สีอยู่ดังก็พี่ออฟไปข้างหน้าอยู่หน่อย
อ๋อจอดเทียบมาจอดเทียบ
ลงมาจอด
ได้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 พอดีพอดี นี่
นะพื้นหน้า
หัวซัก
มาถือฝนเนี่ยนะ
นี่นะครับลุงมาตั้งลำรอแล้วนะครับ
เป็นตัวนะครับออกมาแล้วนะครับกลัวจะได้ขึ้นนะครับ
กลัวมากเลยนะครับ
ตัวรับตัวจริงครับ
เต็งเต็งรอ
เห็นกลางฝนนี่ไม่ใช่ได้ไหน
เต็งรอมาเข็น
เพิ่งกินตัวอีกวันนี้
อืม
ยกเลิกเลย ถึงกับยกเลิกเลย
บ่ไปเลยแล้วคอยนะได้ทีเลยลงว่าไป เอานะก็พอแพ้มาแล้วนะ
มาแล้ว ใครมานะโห ตายังบวมอยู่
อันนี้นางรองครับนางเอกยังไม่ไหวแล้วครับอันนี้นางรองกันเหมือนกันนะครับ
นางรองบุรีรัมย์
นางรองที่ขอนแก่น
เฮ้ยว่าไปเอามาแม่คลายกล้องหน่อย
เอาใส่อยู่ ยืนกันได้เว้ย
ลุงน่าจะไม่ลงรถนะครับลุงน่าจะไม่ลงรถ
ไม่ลงแล้วนะครับเพราะว่าประสบการณ์ก็รอป้าเลย
รอป้ารอป้า
โอ้ตอนนี้ฝนตกแรงแรงนะ รอป้าก่อน
บรรยากาศสดๆนะครับล่าสุดที่หน้าบ้านเลยนะครับตอนนี้
พ่อบ้านเยอะนะครับ
หยุดด้วยครับ
เดี๋ยวผมต้องยืนหากล้องเลยครับ
ไม่ได้แล้ว
เอาไม่เอาไปเหรอ
เอาไป ก็สวัสดีครับ ไม่อยากเอาไป
อันนี้นี่อันนี้
เขาจะขึ้นมาให้ นี่นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ฝนยังไม่หยุดนะครับฝน ยังตกต่อเนื่อง
ไหนได้ โอ้ ไม่ได้เห็นนะ น้องปาล์มนอนไหนครับนอนนี่แหละครับกลางเต็นท์นอนตรงนี้แหละครับ จะไม่เรียกน้องนะครับเรียกหมวดนะครับ มียศ
เอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ